สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dismount เหมือนเดิมแล้ว วันนี้ผมก็จะมาแกล้งตำรวจด้วยวิธีการที่ผมจะหลอกล่อตำรวจให้ไปชนกำแพงตรงนู้นนะครับ เห็นไหมนั่นแหละ ไปเลยบึ้นบึ้นหลอกล่อตำรวจล่าว้าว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  ล้มเหลวนะครับ เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ คราวนี้แต่ตำรวจนี่ ชิดซ้ายตกมุมไปเลยเดี๋ยวเลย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 อย่าอย่าอย่าโอ้ รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ากำแพงย้ายมาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ผมปรับแต่งเองนะครับ ไป วืน ตำรวจ ฮัลโหล มาแล้วมาแล้วมาแล้วจนต้นไม้ ได้นะครับ มาลองกันใหม่ อ่ะคราวนี้จะขับช้าๆหน่อย เอ้ยเราจะต้องแก้ให้ได้เลยงั้นผมมีวิธีการหลอกล่อแล้วครับ ไปเลย ไอ้ตำรวจมานี่เลยตำรวจคุณตำรวจครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะ คิดว่าผมว่า แล้วผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นแมปใหม่ซะเลยนะครับอ้าว โอเค เปลี่ยนตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนแมปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายังมีตำรวจอยู่นะครับ แต่ก็มันนะสามารถหลอกล่อตำรวจได้นะครับเอ้ยนั่นไงตำรวจมาแล้วว้าวว้าว มันชนเปลี่ยนเป็นรถเลย อึดทึน อึดมากคราวนี้แหละตำรวจมานี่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 หลอกล่อมาหน่อยมาหน่อยดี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 มานี่อ้อตำรวจ ติดกลับไม่ได้เลยนะตำรวจคราวนี้นะครับ ผมจะแกล้งตำรวจให้ได้เลยมาตำรวจมานี่มานี่มานี่โอ้โหโอ้โห ตำรวจอยู่ไหน ตำรวจฮัลโหลตำรวจอย่าแล้วไม่แกล้งตำรวจแล้วเปลี่ยนไป ไปไปไปโผล่ด้านหลังตำรวจดีกว่าตำรวจจะได้ดิฟให้มันยากๆหน่อยบืนว้าว้าจะชนแล้วโอ้ยตำรวจตำรวจโดนติดกับแล้ว โอ้ว้ายกระเด็นโอ้ รอดถือว่ารอดไหมนะครับได้เปลี่ยนคันเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้หวัดดีตำรวจฉันอยู่ข้างหลังนายไงผู้กล่าวหาที่นายเกลียดโอ้ยชนแล้วชนแล้วอ้าค่ะ ต้มตำรวจชนกับตำรวจเองล้มเลยไงเป็นไงว้าวพยาบาลครับไม่เกี่ยวอะไรมากเลยไม่ใช่ดิผมเป็นหมอครับผมเป็นหมอครับผมเป็นหมอครับอย่าจับผมเลยนะครับผมเป็นหมอมารับผู้ป่วยนะครับโอ้ อ้าวตำรวจไม่จับทีด้วยสุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อ ป้องเอ้ยตำรวจไม่จับเฮ้ยตำรวจไม่จับใจเลยว้าเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่เรานี้เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นนี่นะครับอุ้ยไวสุดเลยเอ้าคุณตำรวจยังจับผมเลยเมื่อกี้ไม่เห็นจับเลยบั๊กปะเนี่ยบั๊กเกมแน่เลยบืนว้ากว้ากว้ากเกือบโดนแล้วว้า โอ้ตำรวจจับไม่ได้แน่นอนเลย ว่ายังจับได้เหมือนเดิมเป็นรถถังเลยนะครับแล้ว คือเวลาที่มันโดนกับไอ้ตรงเพิ่มความไวนะครับมันก็จะยิงออกมานะครับไปรถถังแล้วผมก็ติดที่ความไวทุกมุมเลยนะครับนี่แน่เนี่ย ไอ้ตำรวจแก ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปแวะตัดหน้าหวัดดีตำรวจแป๊บนึงนะครับผมขอหนีก่อนนะครับนี่นะครับปุ้งโดนไปหนึ่งนัดสองนัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหถ้าหักเลี้ยวเกินไปมันน่าจะล้มเลยนะครับเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะครับน่าจะดีมากนะครับไม่น่าจะ ไม่น่าจะผิดพลาดประการใดอะไรทั้งนั้นนะครับอุ้ยไม่ผิดพลาดจริงๆด้วยแต่มันจะชนต้นไม้นี่แหละปุ๊บเฮ้ยดิฟตำรวจจุกตำรวจดีมากว้า ตายเหมือนเดิมอะลองใหม่นะครับคราวนี้ ไปเลยไปไปไป ไปลูกลูกโอ้ยตำรวจตำรวจชนมาแล้ว โอ้ ไม่นะ ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเกือบชนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวโอ้ยกระเด็นเลยโอ้ยโดนเหยียบซ้ำอีกอ่ะ ครับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแค่นี้แหละ